โอ้ยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวค่ะ โอ้ยมึนเลย โอ้ยแผ่นดินไหว โอ้ยไหวแรงด้วย โอ้ย โอ้ย แผ่นดินไหว โอ้ยมึนเลย โอ้ยแผ่นดินไหวไหวมากจริงๆ โอ้ย แผ่นดินไหวโยกเลย โอ้ย ยังโยกอยู่เลยค่ะ โอ้ยยังโยกอยู่เลย ยังโยกอยู่เลย ตะแกรงห้อยมะม่วงยังโยกอยู่เลย ดูต้นไม้ โอ้โยกแรงด้วย ยังไหวอยู่เลย โอ้ไหวมากเลย ไหวเหมือนเปยวนเลย กล้องถือเฉยๆนะเนี่ย กล้องถือเฉยๆนะเนี่ย กล้องถือเฉยๆ แต่ว่าภาพจะโยกไปโยกมา นานมากเลย2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว โอ้ยกวันแผ่นดินไหว
หมดแล้วยัง
ยัง ถึงว่าเอ๊ะทำไมเวียนหัว โยกแรงเลยอ่ะ โยกเป็นเปยวนเลยอ่ะ ยังโยกอยู่ โอ้นึกว่าตัวเอง